โอ้ ไม่โหดเลย เฮ้ยล้อมันแตะดินเลย
ไปเลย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 
ได้
สวัสดีนะครับผม
ต้องดันขึ้น
วันนี้มาตามหานก ตัว K14 ตัวแรกนะครับผมน่าจะเป็นตัวบังโคลนเหล็ก ตัวแรกนะครับผมเพราะว่า ดูจากอายุการใช้งานก็น่าจะ ได้นะครับแล้วก็เครื่องนี้ จะเป็นของ Thunder นะครับ RT 104 Thunder พัดนะครับ
เอาแย้งขึ้น
นี่นะครับผม ก็เจ้าของเขาเลิกทำนานะไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยขายนะครับ ก็มี กระบะ อันนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็โครงนก เป็น K14 นะมันจะเป็นตัวแรกนะ ใบ5นะครับแต่เครื่องนั้นยังไม่ได้ล้างนะครับผมแต่ สามติดฟังเสียงเครื่องดิ เอาดิติดให้ผู้ชมฟังดิ
ติดต่อพี่สันเลยนะ
ติดต่อพี่สันได้
พี่สันต้อนรับสมาชิกใหม่แล้ว ชุดใหญ่เลยชุดนี้
เฮ้ยกระป๋องคุมท่อ โอ้ไม่ติดนะครับ
โอ้ไม่ติด หลวมซะแล้ว
ไม่ติด เดี๋ยวให้ พี่สันติดให้ดูหน่อยนะครับ
ติดให้ฟัง
ติดให้ฟังนั่นแหละ โอ้พออ่ะ
ยัง
พอติดแล้วโอ้เนี่ย ถือว่าเจ้าของเขาไม่ได้ล้างนะครับคือย่ำเสร็จเขาก็ไปทำงานเลยนะครับก็เหมือน
หอบหนักมาก
ตอบใช่ไหม
หอบเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมจะ
เดินเบาหน่อยเดินเบาหน่อย แต่ดีที่เขาไม่ได้ลาก
เนี่ยนะครับทุกคน
ถ่ายที่บ้าน
ไม่มีเสียงดังนะครับเสียงว่าถือยังนิ่มนะครับแต่ว่าสภาพภายนอกมันไม่ได้ล้างนะครับ
แรงไม่ได้
วงนี่จะเป็นวง32ใบ5นะครับผม เร่งสิเร่งสิเร่งสิ พอเดี๋ยวพัง ไปเดี๋ยวทำการเดี๋ยวขนขึ้นรถเลยจ่ายตังค์ให้ยัง
จอดแหละเดี๋ยวให้
เดี๋ยวจะไปเอาไอ้ตัวเขาเรียกรถอะไรนะทางหนูเขาเรียกรถอะไรนะ
อะไรว่ารถนั่งขับ
รถนะครับ
ตัวนั่งขับของนายเจ้า
ไหนเขาเรียก
ยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้ออะไรนะ
นายเจ้า
ไหนเจ้า ปลาเจ้าหรือไหนเจ้า
ปลาเจ้านายเจ้า
ปลาเจ้า นั่นแหละคล้ายๆกันเราเรียกไปเถอะ
อะไรจะเจ้านั่นแหละ
เดี๋ยวจะไปดูกันอีกคันนะครับแล้วก็ขายยกชุดไปเลยนะครับผม
มีขุบ
มีขุบด้วยแล้วก็
อันนี้บันไดอันนี้เอาไว้พี่เอไว้ไปคาดเนี่ย
เยอะๆข้างใน
แล้วก็จับเนี่ย นั่นแหละอันนี้เราเอาไว้คาด
ร้องด้วย
ตั้ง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 
ต้องเขียนนะแต่ว่า
นี่นะครับไอ เขาเรียก
เซ็นก็
เฟอร์นิเจอร์มันอยู่นี่นะครับเนี่ย
สำเนาถูกต้องแค่นั้น
แค่นั้นเลยเหรอ
ขาแค่นั้นสำเนาถูกต้องเขาไม่เซ็นชื่อ
ก็เจ้าของเขาถอดไว้นะครับไม่ได้เป็นไรเลยนะ
ก็ได้ขาย
นี่นะฮะ
มันถอดไว้
โครง
ถอดไว้เฉยๆนะครับยังสภาพยังที่ว่า
ใหม่อยู่เลยนะ
ใช้ได้นะครับ ก็ ทักหาพี่สันได้นะครับผม ไหนดูตังค์เสีย โอ้ สันถือที่ถ่ายจนต้องถือ
แสนหนึ่ง
ฮะ
แสนหนึ่ง
แสนนึงใช่ไหม เดาเด้อไม่รู้เท่าไหร่เด้อ เดาเอาเองนะครับไปถามพี่สันเอาเองเด้อ ก็จะทำสัญญาซื้อขายสักแป๊บนะครับแล้วก็จ่ายตังค์เป็นอันว่าเก็บกลับบ้านได้
หมายเลข
ขายของมันไม่มีเวลาหรอก
โอ้ครับ
ก็เดี๋ยวให้เจ้าของเขาขับขึ้นเองนะครับรถใครรถมันเนาะ
เอาไว้นะหัวรถอ่ะ หัวรถเอาไว้นะ ไม่ต้องทะลุไปโน่นเอาหน้าไปเจอข้างในนะ
แม่เสียงมันนิ่มจริงเลย
ช่างโน้ตแกพอดีเลยนะบล็อกมันนะ
ก็คืออยู่เนี่ยถ้าขับเนี่ยคือ เพียงแต่ว่าบางโกนมันผุเฉยๆนะครับแต่ว่าอย่างอื่นยังดีอยู่นะ เดี๋ยวนิ่มตัวใหญ่อ่ะ
ถ้าเราหน้าขึ้นอย่างนี้เลยได้ยัง แล้วทดสอบเบรกก่อนอยู่ไหมเบรกอ่ะ
ก็ไม่ไรเอาหัวยันรถทางหนูไว้ก็ได้กระจกกันน่ะ
เดี๋ยว เดินไปกระดึกดินิดนึง
ดึกเดียวนะดึกเดียว เดี๋ยวจะมี
เอากระบะกระบะถ้าโอ้โหจะยกหามได้ปะวะ
กระบะอีกอันนะครับ ก็นั่นน่ะสิ
ถอย ตกล่องเปล่า
ค่อยๆได้เอาเร็วตาม
ล้อได้ไหม
มึงได้ตกไปข้าง
เอ้ยที
ตามหน่อยตามหน่อย
มันอยากมันหนัก
เอาทีเอ้ยพอ
เดี๋ยวให้มันชนไปเลย
เดี๋ยว
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ต้อง
เดี๋ยวดันไม่ได้
เอาไหนก่อนเอา อีกที
ติด
เอาเลย
ติดฝั่งนี้
ไหนป่ะอีกนิดนึง
เอาอีกที
ดันอย่างเงี้ยยกกระได
ข้างนี้ติดข้างนี้
เอาทางโน้น
ยกกระไดดิยกกระไดนะเอานะ เอาอยู่ในวางนะเดี๋ยวจะยกกระไดนะ
กระไดไฮดรอลิกเหรอ โอ้โหกระไดไฮดรอลิกนึกว่าอัตโนมื
กดเหรอ
กดลงแล้วก็ดันขึ้นไปอีก
นี่นะครับกระไดไฮดรอลิก
ได้
ได้
โอเค
อ้าวโอเค
อะไรหรือ
เดี๋ยวมัดเอา ป่ะ
นะครับแม่สุดยอดเลยรถขึ้นหรูเลย
มีไฮ
ไฮดรอลิกอะ
ดรอลิกด้วยนะ
ชอบไฮดรอลิกอะ
ไม่ดันเขาไม่อีกได้ครับ
มีไฮดรอลิกด้วยนะครับผม
ฮะ
เฮ้
เจ็บนั้นป่ะ
ต้องยกก่อน เออ ใช่พอ
โอ้สบายเดี๋ยวเชือกล้างไป ชุดนี้จับมาที่48 ล้านนะครับ
โอ้ยฟินเนื้อพี่
ไป นัก
โดนทำโทษ
ยังเหลือไอ้นั่นอีกเดี๋ยว ได้เล่นอีกไอ้นั่นน่ะ
ว่า
เด็กตัวนั้นตัวใหญ่เดี๋ยวขึ้นรถผมไปนะครับ
ไม่หนักนะดูแต่เมียผมยังยกไหว
อ๋อยกไหวใช่ไหมไหวหรือเปล่าแต่
ไม่หนัก
พี่สันบอกไม่ไหวนะแต่เมียไม่พูดเลยนะเงียบปิ๊บเลยนะ
โดนบังคับหรือเปล่า
โดนบังคับ ชุดนี้ก็โอเคนะครับจะเป็นชุดใหญ่ไปนะครับเดี๋ยวจะไปดูไอ้หัว โครงหัวเทิร์นเองนะครับ
เดี๋ยวคุบ
คุบอ๋อคุบอีกเนาะ
ห้องเต้
ฮ่องเต้ อ่ะโอเคเดี๋ยวตามไปดูไป let's go อ่ะมาเก็บตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ของชุดบนนู้นเนาะ ชุดนู้นนะเขาขายพร้อมกันเลยนะยกชุดอันนี้เป็นน่าจะเป็น
เกียมน่าจะนั่น
หัวเทิร์นใช่ไหมยังหนูก็เรียกหัวเทิร์นเนาะ
นั่งขับ
นั่งขับหัวเทิร์นสมัยก่อนคลาสสิก
อันนี้แหละเดี๋ยวพี่สันเขาจะเอาไปวิ่งไถนาละ
ใช่ไหมแต่มาแข่งอาจจะมาแข่งกับรถผมมานะ
ใช่
ใครจะไปนั่ง
<laughs> ได้ไหม
ไม่สมคิดเครียดอ่ะ
ได้อยู่
อ่ะโอเค
ไปนั่งก็ได้
เดี๋ยวจะ เอาขึ้นรถผมไปนะครับ
อ่ะใครจะโอ้ไม่ต้องนั่งก็ได้เดี๋ยวเราหมุนอะไรก็ได้
เดี๋ยวลองที่ล่ะไหวเปล่า
ไป
อ่ะถือ
อันล้วง
ทำไมผมรู้สึกหนักๆวะเนี่ย ทำไมเรารู้สึกหนักๆวะ แหมแล้วรุ่นใหม่เฮ้ย นิ่มจริง
เครื่องเงียบปิดเลยอะ
เครื่องเงียบปิ๊บเลย
โอเคแล้วมาถอยมาเลย เราจะหันตรงๆก็นู่นดีกว่า
เอาไว้
ตรงมา
เอาไงถอย
ถอยจนมานี่เหรอ
เอารถยนต์มาถอยเข้านิดนึง
เอาไปก่อนอีกเหรอ พี่จะถอย
แล้ว
จะถอยได้เหรอ
ได้
แน่นอน นี่แหละขายโอ้โห ได้หรือว่าเนี่ย
ใจเดียว
ไปมาต้องมาลงอีกเลย
โอ้
โอ้ ไม่โหดเลย
หนูถึงยังน่ะ
โอ้ยังไม่ถึงอีกหน่อยอีกหน่อย
อ๋อยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังอีกหน่อย
อ๋อยังไม่ถึง
เฮ้ยแล้วจะเอาขึ้นไงวะเนี่ยเห็นเลย
เดี๋ยวเราจะเอาลอกดึงขึ้นเนาะเพราะเข็นไม่ไหวนะครับ
ไหวเนี่ยเส้นมีไหมไอ้เส้น
มันไม่ได้ยึดตัวล่างเหรออันนี้
ไม่ได้ยึดไม่ยึดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวมันถอนเดี๋ยวหลักนอกมันถอน ไทยนี่มันติดนี่ไง ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวหลักมันถอน ก็จะทำการ
หายต้องเอาออกให้มันออกแรงฝั่งนู้น
ใช้ดึงขึ้นนะครับ พอดีนะครับ
ครับเอานี้ไปครับ
ครับเดี๋ยวช่วยดันช่วยดัน
อะไรหนุนล้อรถ
อะไรหมุนล้อรถยนต์ไว้
เฮ้ยมีสนุกมีอะไรไหมโมเล่อะ เดี๋ยวให้ลุง เมื่อกี้ลุงผ่านมาพอดีครับแต่ไม่รู้จักกันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเอาดันขึ้นนะครับ
โอ้ตัวตานะ
สารหินน่ะ
โอเคเลย
มา
มาแล้วป๋า
เราไม่กลัวอยู่แล้วไหลเข้าไปวันนี้แหละลองกดโซ่นี่กดโซ่นี่
หักไหม
กดโซ่กดโซ่ เอาออกเหรอ กดให้มันได้ระดับเดี๋ยวมันเวลา มันดับลงมันก็หลุด โอ้ไม่ได้ไม่ปลดนะปลดสารปลดเลย อันออกแล้วออกเลย
ระยะเครื่องมันใช้ได้ไหม
ฝั่งนี้ก็ได้ครับเนี่ยจะได้เห็น
หนีก่อนเรา
ออยไกเดอร์
เฮ้ยล้อตั้งแต่ดินเลย
ไปเลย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 
ได้
มาแล้ว
ไปเลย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 
ไปเลยไปเลย ค่อยไปเอาไปเตะออก
โอเคโอเคโอเคว้าวว้าว
เฮ้ยอะไรหนุนล้อเอ
น่ะ
เร็ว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  เดี๋ยวหนุนล้อกัน อะไรหนุน โอเคครับ พอ
พอครับพอครับ
เราขึ้นงัดนะ
นี่นะครับ <laughs> ก็เจอลุงใจดีพอดีนะครับถ้าไม่งั้นก็คงจะ เล่นกันอีกหลายยกนะครับพอดี <laughs> ขอบคุณมากนะครับลุงครับ
ผมเลย
<laughs>
ฮีโร่เลยนะครับ
คนไทยใจดีนะครับ
ขอให้มันสวยเดี๋ยววันที่16มาแล้ววันที่1ไปแบ่งกันคนละใบ ว่าไงวะ
ดึงยังไงอะ
อะไรอ่ะ
ดึงไง
ดึงอะไรก็มันแล้ว
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงติดพอดี
มันไปฝั่งนู้นเกิน
มันอยู่นะพอดี
เฮ้ยมันติดพอดีมันติดล็อกตัวกลางพอดี
แต่ว่าเขาเกาะไงเนี่ย
ถอดเข้าข้างในอันเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวช่วยกันตะขอเกาะนี่แล้วอย่าเอาสายพานคล้องนี่เลยสัน
กัน
สายพานคล้องในกระทะเลยสายพานอ่ะสายพานคล้องในกระทะแล้วเกาะกระโซ่นี้
ถอดออกถอดออก
แล้วโซ่ขันนี่การมันรู้วิ่ง
กันไหล
สายพานเหรอ
นี่ไงสายพานอันนี้ไงถอดออกเนี่ย
เดี๋ยว พอก่อน